เอส ซี จี Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก เอส ซี จี Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตา ทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ เอส ซี จี Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่เจ็ดเด็ดสตรี
ไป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 ตรง กระกระท่อมนั้นดีมามาไหม
ใจจะขาดเพราะขาดเธอคนดีขาด
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทานชาเฟนมี่ก่อนไหมคะ
You better watch out. You better not cry.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ปุงปุงแชร์
รายการแสบแสบซ่าซ่า
ที่จะมาอ้าปากคุณ สวัสดีค่ะ ดิฉันคิวกระตุกค่ะ
ผมอาร์ตอะไรครับ
แหมวันนี้เรามากันซะหนาวใช่ไหมคะอาร์ต
แน่นอนเพราะฉะนั้นธีมของเราจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ นอกจากธีม
Winter
Winter
หน้าหนาว
หน้าหนาว
คริสต์มาส
คริสต์มาส
หนาวสุดๆสำหรับคุณผู้ชมปุงปุงแชทเนี่ย
หนาวมาก
เรามีของขวัญมามอบให้แน่ๆค่ะ
เพราะมันเป็นคริสต์มาสคุณคิวได้ไปทำอะไรในช่วงคริสต์มาส
จะไปเลี้ยงลูกที่บ้านค่ะ
ฮะลูก มีลูกแล้ว
ลูกหมา
อ๋อลูกหมาแหมตกใจหมด
ก็สำหรับคุณผู้ชมรายการปุงปุงแชทเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับช่วงแรกของเรา
อ่าช่วงแรกของเรา เพราะว่ามันเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับทุกท่านในวันปีใหม่นะครับ
ไปพบกับพวกพี่เสมอที่เราจะมาล้วง
แพะแกะเกา
กับเรื่องชาวบ้านค่ะ
เรื่องของชาวบ้านชอบ
โดยพี่ๆสามคนพี่เสมอ
คนเสมอ
เพราะฉะนั้นจะช้าอยู่ใหญ่ไปพบกับ
ช่วง
The Room
เธอฉันก็ยอม หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวสาวสาวขาแตกมองดูก็จะเห็นรอยแยกสาวสาวขาแตกไม่สวยนะจ๊ะ
มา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 ทางนี้มาให้พี่ช่วยทาโลชั่นอย่างน้องไม่ต้องทาสองชั้นลงมาทาโลชั่นด้วยกันสองคน
พบกับสามสาวสเมิร์ฟสุดซ่า ปั้นบัวเผื่อนและบู วันนี้พวกเธอจะไปทำอะไร ไปติดตาม
เปิดไฟค่ะเปิดไฟสวัสดีค่ะ หนาวหนาวมากๆเลยค่ะต้องการไออุ่นต้องการไออุ่น
ถ่ายจริงวะเนี่ย
ถ่ายจริงสิคะ
บนเตียงกันดีกว่า
อ้าวมึงไม่ขอเขาเลยเหรอ
ขอขอไออุ่น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปุ้งปุ้งแชร์
โอ้ เอ็น The Room
เป็นช่วงที่จะพาทุกคนนะคะ ไปบุกห้องของ เซเลบริตี้ไปล้วงแคะแกะเกานะคะ
เกา
สำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือพี่จ๊อบ ทำไมอยู่ใกล้หนุ่มร้อนแรงอย่างนี้แต่เรายังหนาวอยู่
เหลือเกิน
หนาวเนอะไม่หนาวเหรอ
หนาวเหลือเกินค่ะ
เช็ดเหงื่อ
เจ๊เหงื่อเหลือเกิน
เออเกล็ดหิมะค่ะ
อ๋อเกล็ดหิมะ
อ๋อเกล็ดหิมะ
ละลาย
อ๋อ
ค่ะ
คงมีใครหลายคนอยากรู้จักพี่จ๊อบ
อืม
เขาเป็นใครอะไรยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ ใช่เลย
ครับผมชื่อจ๊อบครับจาตุรนต์สิริชีวกุลอยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนชั้นปีที่สามครับ
แล้วผลงานล่ะคะมีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ผลงานก็เป็นห้าสิบหนุ่มคลีโอแล้วก็ถ่ายแบบนิตยสารทั่วไปครับ
ฮะ โอ้หนาวโอ้ยิ่งหนาวกว่าเดิมอีกโอ้โห
ผลงานภายในเหรอคะ
ก็
โอ้ยังไม่หมด
เป็นเดือนคณะแล้วก็เป็นเอ่อทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัย
อ๋อ
โอ้
ธรรมศาสตร์
โห เยอะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วนี่พี่จ๊อบอยู่คนเดียวหรือว่ามี roommate ด้วยคะ
อ๋ออยู่คนเดียวครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่คนเดียวบ่อยๆครับ
อ๋อชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
ใช่
แต่ยังไม่หมดนะคะวันนี้เรามาบุกห้องพี่จ๊อบแล้วเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าหนุ่มหล่อๆอย่างเงี้ยหน้าตาดีๆหุ่นดี
ว่า
ว้า
ๆมีสเปคยังไง
ว
อยากรู้จังเลย
หนาวไหมคะผิงไฟผิงไฟหนาวไหม
เหงื่อเหงื่อเริ่มออก เป็นคนง่ายๆมากกว่าเข้าใจ
ใจง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานแบบกิจกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเข้าใจกัน
อืม
โอ้ยหนูเข้าใจ
นี่เข้าใจได้ทุกอย่าง
เข้าใจทุกอย่างนะคะแล้วแบบหน้าตา
ใช่
เออเป็นยัง
ต้องแบบ
อธิบายรายละเอียด
ไง
ก็ พอดูได้ก็พอ
แล้วตอนนี้เจอมีมีแฟนหรือยังมีคนดูใจหรือ
เออมีคนในสเปค
เออตรงสเปค
ยัง
อันนี้ก็มีคุยอยู่ครับผม
ประกาศ เลิกรายการกลับดีอย่างนี้ไม่เคยจีบถึงเราเลยอะ
ที่ที่เราเจอกันช้าไป
ไม่มีวันอ้าว
ไม่มีวันจะไม่หา
ที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน
ชัดเลยแบบ
น้ำลาย
อะไรกันเล่นก็อยากจะรู้ว่า เวลาพี่จ๊อบอยู่คนเดียวเนี่ยพี่จ๊อบชอบทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นเล่นเกมครับผมแล้วก็เล่น
เอ อ
เล่นดนตรีก็จะมีกีตาร์วาง
ผู้ชายแพ้สิ่งเอ้ยเป็นผู้หญิงแพ้สิ่งดนตรี
เป็นเสียงดนตรี
ผู้ชาย
นี่เป็นผู้ชายเหรอคะเลย
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
แล้วมุมไหนคะที่พี่จ๊อบชอบมากที่สุดในห้อง
เออ
หรือว่าแบบของชิ้นไหนอะไรอย่างงี้ก็ได้ในห้อง
เออ
เออ
น่าจะเป็น
ก็มันหนาวอ่ะ
น่าจะเป็นมุมนี้มากกว่า ก็มีคอมมีลำโพงชอบฟังเพลงตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอยากรู้ว่า หนุ่มดูอบอุ่นอย่างพี่จ๊อบเนี่ยชอบฟังเพลงแบบสไตล์ไหน
เศร้า
อ๋อ
ไหน
สไตล์ไหน
เตาเศร้าไหน
ไหน
เตาหนา
จริงๆฟังได้ทุกช่วงมากกว่าครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบช่วงมากกว่าอย่างมัธยมเนี่ยจะฟังเพลงร็อกซะเยอะ แล้วก็
สักซีดเลยค่ะสักซีด
ประมาณประมาณประมาณ อันนี้ชัก แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบพวก ง่ายๆ ฟังบลูหรือ
One, two, three, four, five, I love you. Six, seven, eight, nine, I love
วันหลังเอาไมค์มาต่อครับ
ไม่ได้ด้วยกัน ช่วงนี้ช่วงนี้ก็คือฟังบลูอยู่
ใช่
โอ้
เออ
จ๊อบ
เอ้ย
เอาพี่จ๊อบ เห็นว่าพี่จ๊อบมีตำแหน่งไปถึงทูตกิจกรรม
ใช่
เออเราก็อยากจะให้พี่จ๊อบเนี่ยสาธิตบุคลิกภาพที่ดีควรเป็นยังไง
นั่งหลังตรงก่อนเลยครับ
โอ้
เดี๋ยว
เลย
ใจเครื่อง
ตรงยังวะ
ไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันที่ไปขโมยข้างบ้านมาเนี่ยเป็นนักเบสบอล
อุ้ยตายอะไรอ่ะเอาเสื้อผิดด้าน ยังไงนะคะนั่งนั่งหลังตรงยังไง
นั่งหลังตรงค่ะ
ก็อย่างมือผู้หญิงเนี่ยจะประสานกันอย่างนี้
แล้วทำไมถึงต้องด้านขวาทับซ้ายนะคะต้องด้านขวาทับซ้ายนะคะ
ทำอะไรนะคะ
ทำไมถึงต้องมือขวาทับมือซ้ายมือซ้ายทับมือขวาไม่ได้
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยค่ะได้ปะ
ทำไมอย่างนี้ไม่ได้อะคะแบบสวัสดีค่ะชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อินเดียครับ
อ๋อ เราเป็นไทย
ถ้าผู้ชายก็จะประสานมือที่
อ๋อจะได้ดูแข็งแกร่งกว่า
แต่ว่าเราเป็น
ผู้หญิงแล้วก็แบบอ้าว
ใช่หรือเปล่า
ผู้หญิงค่ะ
มันรู้หัวใจเลยอ่ะให้พี่จับไปเลย นี่เกบียองพี่จ๊อบก็สอนก็ทำสิลูกเออสวยมากๆเลยลูกฉัน เลิศเวอร์
ครับผม
Yeah.
ก็ เออภาษานี้ถูกแล้วครับ
อันติติชมเกบียองด้วยนะคะ
ถูกครับ
ระวังนะคะมือแกะทีเดียวเด้งออกจากกันเลยนะ
อย่างนี้ไปสมัครทูตได้ยังคะ
ได้ได้
อ๋อพี่จ๊อบบอกว่าต้องศัลยกรรมเหรอ
พี่จ๊อบไม่ได้
เป็นผู้อัญเชิญชายหรือหญิง
เป็นหญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง
นะคะ
เป็นผู้หญิงนะคะ
ชมเอ่ยชมงามอลัมแท้และตะลึง ได้ตุง ตังตุงตะดึงตุง
แล้วเหลืออะไรอีกไหมคะนอกจากหลังตรงมือ
เหลือหน้าค่ะ หน้ายังไม่ผ่าน
อืมค่ะ ไปเลยค่ะ
จริงๆไม่จำกัดครับ
อ๋อ จำกัดฉันก็ผ่านนะ
เอาเลย
เฮ้ย
เออ
ท่ายืน
ผู้ชายก็จะประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงก็ ใช่
ถ้าผู้หญิงเรายืนไขว่ห้างอะคะ
อย่างนี้เหรอ
อุ้ยไม่ใช่นะ
ยืนไขว่ห้าง
ยืนไขว่
เกบิยองยืนสิ
เฮ้ยลูกยืนเอามีขาสองขา
อ่ะ
ลูกต้องดูแลตัวเองค่ะ
แล้วเราต้องเอาไว้รอบระดับไหนอะระดับไหนอะ
ระดับไหน
อะไรนะครับ
ระดับไหน
ไว้ระดับไหน
ระดับไหนลงมาครับลงมาประมาณ
ตรงนี้
เอาประมาณ
อ๋อตรงสะดือพอดีอะไรคะ
ใช่ครับลงมาข้างล่างนิดนึง
พอดีสะดือค่ะ
พอดีสะดือ
อย่าต่ำกว่านั้นนะคะ
อ่าพอสะดือ
อย่าต่ำ
สะดือ
โอเค
แล้วก็หลังตรงๆโอเค
ใช่ครับประมาณนี้ ใช่ครับแล้วก็
ฟังตรง
ไม่ไม่
มีอ่านนิดนึง
อ๋อแอนนิดนึง
ๆอันนี้นึง
เฮ้ยอันนี้เยอะไปครับ
อ๋อเยอะไป
เยอะไป
เยอะไปพอค่ะเยอะไป
โอ๊ย
แต่เชื่อไหมคะว่าขนาดพี่จ๊อบเขาเป็นทูตเนี่ย
เออทำไมหรอ
เขากินกันยังไงคะ
อ๋อ
กินก็กินผลไม้แล้วก็พวกนมอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไป
ทานผัก
เป็นคนชอบทานผักเหรอคะ
ใช่ทานตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อ๋อ อยากจะบอกว่าพวกเราก็ชอบทานผักผักเหมือนกันค่ะ
ผักอะไรนะคะผัก
ปัก
ผักค่
ค่ะ
ผักครับ
ะทีมงานคะ
ขอผักค่ะได้เลยค่ะ
ขอผักค่ะบรอกโคลีนะคะส่วนพวกเราสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ กินผักกันเถอะค่ะ
อืม
โอ้ยไล่กันบ้างดิเพื่อนเอ้ยกินด้วยดิใจผักเอ้ยกินบ้างดิ
นี่รายการผีหรือเปล่า
รู้สึกเปียกๆนะ
ผักพึ่งร้าง
อ๋อ เดี๋ยวกินอีกนะเพื่อน
บายบาย
เอาละค่ะวันนี้ก็จะให้พี่จ๊อบมาสอนมารยาทบนโต๊ะอาหาร
อย่า
อ่า
วันนี้เรามีใช่ค่ะอาหารคืออะไรคะ
ขนมปังค่ะ
ขอผ้ากันเปื้อนให้พี่จ๊อบด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่จ๊อบนะคะเพื่อความสะอาด
ใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะ
ใช
เรียบร้อย
่
ว้าว
เพื่อความสะอาดไงคะ
แล้วทำไมทำอย่างนี้อ่ะมาใครช่วยผูก
อ๋อด้านนี้ได้ไหมครับโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ผูกด้วย
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะพี่จ๊อบ ว้าวเริ่มแล้ว
ตามสัญชาตญาณเลยแล้วกันนะครับ
ใช่เอาเลยค่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะกระชากออกมา
ต้องชิ้นเล็กๆนะคะกินแต่ฟองน้ำ
ใช่ปริมาณน้อยๆ
กระชากออกมาแล้วค่ะ
เนี่ยครับ ก็เข้าปาก
อ่
อ่า
ธรรมดา
า
โอ้
โอ้
ย
ย
ที่พี่จ๊อบทำไปเมื่อกี้มันผิดนะคะ
ค่ะ
ที่พี่ชอตไม่ชอบเลยคือที่พี่จ๊อบกินเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ยังไงครับ
ก็เมื่อกี้พี่จ๊อบฟัน
เอ้ย
ซาบสวง
ไว้แล้ว
เอ้ยแสบสวง
แสบสวง
วาง
นั่นแหละคือที่พี่จ๊อบกินไปนะคะก็ถูกใช้ฟันเนี่ยขบไม่ถูกต้อง
โอ้
แต่ว่าสำหรับพี่ชอตเองแล้วพี่ชอตคิดว่า
มัน
ใช้อุปกรณ์เยอะไป
เยอะไป
ใช่
มันทำให้เสียเวลานะคะเราต้องไปจับนู่นจับนี่เวลากินเราควรจะหาแว่นมาใส่
เวลา เพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรคะ
เพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยเราจะต้องมีการโฟกัส
โฟกัส
โฟกัส แล้วถ้าเกิดเราไม่เนี่ยใส่แว่นไว้ไวรัสมันจะกระเด็นไปโดนอาหารแล้วจะไม่สะอาด
ค่ะ
เชิญค่ะเก็บเปลืองค่ะไม่ใช้
เก็บค่ะ
ค่ะเก็บค่ะทีมงาน
เก็บค่ะเอาไปค่ะ
ทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้แตะต้องอาหารให้มากที่สุดนะคะเพราะว่ามันจะเปื้อนก็กินอย่างเนี้ย เออ
อ้าว อุ้ยมันวิธีแบบว่า
มันช่างงดงามเหลือเกิน
ว้าว
ว้าวดูสิคะ
ดังต้องมนเลยค่ะ
หายไปในพริบ
ตา ไวรัสจากตา
แต่เข้าเข้าตานะคะ
เราเลยต้องทำให้มันหายไปในพริบตา ตา ตา ใจเย็นพวก
เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ พูดค่ะ
ห้องน้ำ
ไม่มา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
คุณหมอคะคนไข้จะคลอดแล้วจะคลอดแล้วเหรอคะยังค่ะค่ะ
นี่คือวิธีการรับประทานอาหารที่ถูก
ต้อง
รู้ไว้ด้วยใช่ค่ะ ปกตินะคะเขาจะมีขอสามคำใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราขอ
ก้อนหนึ่งบทค่ะ ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะกรหนึ่งบทมีสี่วรรค
สี่วรรคค่ะแตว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 ไม่ต้องตกใจเรามีตัวอย่างกรอน
เราได้แต่งกรมาให้พี่จ๊อบของเรา ในวันนี้อากาศหนาวชิงชิง มาพักพิงหนุ่มคลีโออกอุ่นๆเหล่าพวกเราสามสเมิร์ฟแสนละมุน ขอไออุ่นจากพี่จ๊อบจุ๊บจุ๊บไอ
มัวมัวมัว มัว มัว คราวนี้ พี่จ๊อบพูดกรอนแล้วค่ะ
แต่งสดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ อากาศ ร้อนชิงชิงพี่ร้อน
โอเคพี่ร้อน
เมื่อบางสิ่ง มาเยือน ถึงในห้อง พบน้องๆ สามสเมิร์ฟ แสนเลยเนี่ย แสนอบอุ่น รักพวกคุณ ทั้ง ทั้งสามจากใจเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราเนี่ย ก็จบลงมาแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรามาห้องเขาเนี่ย เราเป็นสาวไทยมารยาทงามเราจะมาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีของติดไม้ติดมือมามอบค่ะ
เห็นว่าเป็นคนรักสุขภาพนะคะ แล้วก็มีผลไม้มาให้นะคะ
ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เรามีวิตามินซี
ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เรามีแก้วมังกร
และทั้งหมดนี้นะคะ ขอมอบให้กับพี่ป๊อปเอ้ย
พี่จ๊อบจ๊อบพี่จ๊อบ
แต่เพียงผู้เดียว
แตมตะระแตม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 
และสำหรับเทปหน้านะคะ พวกเราสามเต้าสามเต้า
สามสาว
คนใต้หรือเปล่า
เป็นคนใต้
เอ
สำหรับสามสำหรับเทปหน้าพวกเราสามสาว
สามสาว
จะไปตารุย
ตาลุย
ที่ห้องเซเลบริตี้โคไหน
เซเลบริตี้คนไหน
ก็ขอให้ติดตามชมนะคะ เราจะพาทุกท่านไปล้วงแค่แก่เก่าที่ห้อง
เซเลบริตี้คนไหน
สำหรับวันนี้
สำหรับ
สวมรับสวมรับ
พวกเราทั้งสามคนและหนุ่มสุดท้องของเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ๊ยหนาวหนาวไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปนอนกันเถอะไม่อยากทนหนาวต่อไปแล้ว ไปเถอะ
คิ้วเป็นไร เป็นไร
ขำกลิ้ง
ไร้สาระจริงๆเลย ไปดูอะไรที่มีสาระดีกว่า กับช่วง
อุตส่าห์มีสาระ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ปุ้งปุงแชทในช่วงอุตสาห์มีสาระกับผมดรอุตสาห์และไอ้ดองครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงอุตสาห์มีสาระของในวันนี้เรามากันในธีมที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็น นั่นคือธีมฤดูหนาวธีมวันปีใหม่และธีมวันคริสต์มาสนั่นเองครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน เราต้องขอเท้าความไปถึงโลกของเรากันก่อนนะครับผมโลกของเรามีอยู่หลายซีกโลกด้วยกัน
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้แก่ซีกโลกเหนือซีกโลกใต้ซีกโลกซ้ายและซีกโลกขวา
ทำไมเป็นซ้ายกับขวาล่ะครับ
ซีกโลกตะวันออกและตะวันตกนั่นเองนะครับผมโดยแต่ละซีกโลกของเราก็อยู่ในพื้นที่แตกต่างกันไปทำให้ในโลกของเราเนี่ยมีฤดูกาลอยู่หลายฤดูกาลเชียวครับผมอาทิเช่นฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อน
มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทาง
ฤดูที่แตกต่าง
อดทนเวลาที่ฝนพรายอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ฤดูที่ฉันเหงา
ฉันคิดถึงและยังคิดถึงในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
ฤดูอกหัก
ติดอยู่ในฤดูอกหักตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้าย
และฤดูหนาวนั่นเองครับสำหรับฤดูหนาวเมื่อกล่าวถึงฤดูหนาวแล้วนะครับผมก็มีวันสำคัญอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับดอง
วันสำคัญอะไรครับ
วันสำคัญในฤดูหนาวนี่ก็มีอยู่หลายวันอย่างเช่น วันจันทร์
วันพฤหัส
อังคาร
วันอาทิตย์
พุธ
วันศุกร์
เสาร์
หมดยังครับ
หมดแล้วรวมทั้งยังมีวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ด้วยครับผม
ในความฝันเรายังมี
เดี๋ยวก่อนครับ วันคริสต์มาสไม่ใช่คิดมากครับผม
นี่ฉันคือปามี่เธอไม่รู้เหรอฉันคือปามี่
ใครอะครับ
ปามี่ปามี่ปามี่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 ไอ้ยาฉันคือปามี่เพลงของฉันไหมนะ
แม่บ้าน แม่บ้าน
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
เมื่อกล่าวถึงวันคริสต์มาสนะครับผมวันคริสต์มาสถือว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์เพราะถือว่าเป็นวันประสูติของพระเยซูพระเยซูประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมคิดเป็นคริสตศักราชที่หนึ่งหรือพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมส่วนตำนาน
อ่า
น
อ่ะ
ของวันคริสต์มาสนะครับผมจะมีซานตาคลอสถือว่าเป็นคนใจบุญที่จะเอาของขวัญมาให้เด็กๆลงมาทางปล่องไฟแล้วเอาของขวัญมาใส่ไว้ในถุงเท้า
ของขวัญ
ซึ่งตำนาน
อ่า
นี้นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อมีนักบุญท่านหนึ่งจะเอาของขวัญไปให้เด็กหญิงคนหนึ่ง
ใครอะครับ
นักบุญคนหนึ่ง
เด็กครับ
เป็นเด็กอีกคนหนึ่งเอาของขวัญไปให้เด็กคนนั้นโดยการหย่อนเงินลงไปทางปล่องไฟแต่ไอ้เหรียญเงินนั้นดันไปตกอยู่ในถุงเท้าที่เด็กแขวนเอาไว้ที่ปล่องไฟที่เตาผิงทำให้นี่เป็นตำนานเป็นตำนานของเป็นตำนานของการให้ของขวัญของซานตาคลอสนะครับผมที่ต้องใส่ไว้ในถุงเท้าให้กับเด็กและต้องลงมาทางปล่องไฟนะครับผมส่วนวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันปีใหม่นั่นเองสำหรับ
ปีใหม่
วันปีใหม่นะครับผม
ปีใหม่เมียป่าต๊อบ
เออใช่สำหรับวันปีใหม่เนี่ยนะวันปีใหม่กำหนดขึ้นมาเพื่อกำหนดฤดูกาลในยุคสมัยแรกๆของชาวบาบิโลนเขานะแต่ของไทยนะครับผมสำหรับของไทยวันปีใหม่เปลี่ยนมาแล้วถึงสี่ครั้ง
โห
วันปีใหม่ครั้งแรกของไทยคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายครั้งที่สอง
ไอ้คืออะไรครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สองคือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าส่วนครั้งที่สามจะเริ่มเปลี่ยนมาทางสุริยคติคือวันที่หนึ่งเมษายนส่วนเปลี่ยนครั้งสุดท้ายในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นวันที่หนึ่งมกราคมตามแบบฉบับของสากลครับผมครับแล้วก็จบไปแล้วสำหรับสาระของเราในวันนี้นะครับผม
จบไปแล้วครับ
ก็ไอ้ดองเอ้ย
ครับ
ขอบคุณมากที่เองเนี่ยอยู่ร่วมทำงานกับด็อกเตอร์มาตลอดนะ
ครับ
อืมวันนี้ด็อกเตอร์ก็มีของขวัญคริสต์มาสจะมาให้อ่ะเอาถุงเท้าไปก่อน นะ ขอบคุณมาก ที่อยู่กับเฮียมาตลอดนะ ขอบคุณที่ช่วยงานนะ อ่ะและนี่อ่ะของขวัญที่ด็อกเตอร์จะให้เอง ไอโฟน สิบ
ไอโฟน สิบอยากได้จังเลย
หวังว่าจะเอาไปใช้งานอ่ะ
ขอบคุณครับ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
เอาละครับสำหรับวันนี้ช่วงอุตสาหมีสาระของเราก็ต้องขอลาไปก่อนเนื่องในวันปีใหม่วันคริสต์มาสก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมีแต่ความสุขสำราญผ่านเข้ามาในชีวิตในวันปีใหม่นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับผมสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ถ้าเขาดูตอนเช้าแล้วครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ได้ความรู้มากๆเลย
อันชนใดไม่มีในโลกล่า
ตะดึงตึงโปะ
จะเก่งกล้าเทียบเท่าท่านตุ๊ดไม่
ตะดึงตึงโปะ
นั่งฟังเพลงเจนนิเฟอร์คิมคนไกลๆ
ตะดึงตึงโปะ
ช่วงต่อไปเซฮายสไตล์
ไม่เคยขอไม่เรียกร้องอะไรกว่านี้ ไม่ไขว่คว้าและวนไม่ได้อยากมี
อะล่ะพบกับช่วง Say Hi Style ฮา คือหนาวอ่ะหนาวแบบใจจะขาดทุกอย่างขาดอะไรอย่างเงี้ยสั่นไปหมดระรัวระริกตอนนี้แบบอยากกินผักมากอากาศ กระหล่ำนี่มันกระหล่ำนี่มันรู้เรื่อง อ่ะ อ่ะอ่ะ เมื่อมีผักแล้วก็ต้องมีเนื้อนมไข่อะไรอย่างงี้บ้างขอบะหมี่ เป็ด อ่ะเมื่อมีกำลังแล้วเราก็สามารถสู้กับความหนาวได้ทีนี้ขอกี่เมอ ยังไหวอยู่ ที่สุด แน่ๆวันนี้ก็เยอะไปแล้ว แต่ว่าฉันว่ามันยังไม่พอหรอก
โอเค
ความหนาวเหน็บที่มันต้องสู้กับฉันฉันขออะไรที่มันแบบ พายุหิมะเฮอริเคนอะไรอย่างเงี้ย ยังไหว ดูดี เป็นลูกฉัน พอพอพอแล้ว น้องลามาฉันซื้อ เป็นกาดไว้ตรงนี้ คือ คือที่จะบอกคือที่ที่จะพูดเนี่ยนะคือ หนาวไงทำให้คนเป็นหวัดแล้วไง เป็นหวัดก็ต้องกินยา กินยาแล้วเนี่ยเราจะหายหวัดใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นตุ๊ดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายกินเบนโลก็ไม่หายจำนะคะต้องจำกินยาแล้วหายเป็นหวัดแต่ถ้าเป็นตุ๊ด กินเท่าไหร่ก็ไม่หาย <laughs> เป็นมันเข้าไป พวกหน้าไหนที่มันเป็นแล้วอยากจะกลับใจ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมันไม่มีทางแล้ว นี่ลามะเป็นพยาน ยังไงกินด้วยกันนะ เออ โอเค
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน โอ๊ยไกลไปไหนเนี่ย ถอยไปเลยนะ
เสียลิขสิทธิ์จริงพี่โปรดิวเซอร์ไล่ออกเลยเนี่ยอะไรซ้ำสามครั้งบ้าเปล่า
เสียเรียกค่าสูง
ผมผมก็ไม่บาดบ้าเปล่า ออกไปเลย
อ่ะผิดด้าน
จบไปแล้วนะครับกับรายการปุงมุงแชร์ในวันนี้นะ
ทางเราก็ขอเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกนะคะที่จะมาอวยพรคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมมีความสุข
สนุกสุขสันต์
ทุกครั้งพระลังวันโนอายุอายุวันโนสุขังพลังอ่ะ รวยรวยหรือเปล่าพี่แฟน อยากเจออะไรได้เจอเจออะไรได้พบได้เจอทุกอย่างอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
กับรายการปุงปุงแชร์รายการแซ่บๆซ่า
ที่จะมาอ้าปากเชิญ
Open every day, everything we hear we say. Open up, today's the day inside of this atmosphere. Everything we need is here. Open up, today's the day, today.